โอ้
อ๋อเขามีที่ให้เล่นด้วยเหรอวันหลังค่อยมาเล่นเนาะ
แม่ลูก
ทำไมลูกกลัว
ใช่
กลัวก็เดินเดินไปหาพ่อ ไม่ต้องไปใกล้ข้างๆนะ
แล้วมัน
เขาเรียกวันไดลิงไง
ไม่ได้ลิงเหรอ
ใช่
บันไดโยกเก
โอ้ยตกสวยอยู่ใกล้ด้วย
อ๋อ
มาเล่นน้ำได้นะเนี่ย
ไปดีกว่าไป บันไดโยกเก
แสดงว่าเขาให้เล่นน้ำได้อยู่
ไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไปมาฝั่งนี้
ไม่ไปไม่ไปมา
บันไดโยกเก
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่ากิ้งลงไปข้างๆนั่น
บันไดโยกเก
ไปเดินเล่นแค่นี้แหละไปกินข้าวกัน
เดี๋ยววันหลังมาใหม่วันหลังมาแม่พามาเล่น
อยากไปดูตรงโน้นอ่ะ
แค่เดินเล่นสุดๆไป ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยววันหลังแม่พามาเล่นน้ำต้องเตรียมชุดว่ายน้ำเรามาด้วย
แม่
ต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ยายเอาทิ้งไปหมดละ
ใช่เพราะลูกใส่ไม่ได้แล้ว
เออ ไป
แม่อยากกลับบ้านไปอยากไปเล่นสวนนะอยากไปเล่นน้ำอ่ะ
ได้
แม่เป่าหาที่เป่าลมได้ไหม
ได้อ่ะจับดูดิโหนดูดิ
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
เออ เออ เอามากี้มั่ง
ลูก
อ่ะไปเดิน
นี่ ไปตรงนู้น
มากี้มา
ไปแล้ว
ระวังลื่นเฮ้ยระวังเหยียบหอยทาก เผื่อมีหอยทากล่ะ
แม่เห็นเหรอ
ระวังอย่าเพิ่งเดินไปนะเขาถ่ายรูปอยู่